สนับสนุนโดย
True Online ที่1ไฟเบอร์อินเทอร์เน็ตยอดนิยมของคนไทย
True Digital Park ที่เดียวทุกความเป็นไปได้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ข่าวติดปากครับวันอังคารที่ 13 กรกฎาคม 2564 นะครับอยู่กับผมครับชาติพัฒนกุลการกิจครับ
และเอ่ยภาวินีแสวงสุขค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดีน้องเอ๋ยด้วยนะครับเปิดมาเลยครับช่อง
สวัสดีค่ะพี่แบงค์
24 True4U ครับติดตามข่าวติดปากกับเรา 2 คนนะครับ
ใช่
บอกแบบนี้ฮะมีเรื่องเตือนภัยคุณผู้ชมหน่อย
เออ
บางครั้งอยู่บ้านเนี่ยอาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้นะ
อยู่ในบ้านไม่ปลอดภัยเหรอ
อยู่ในบ้านไม่ปลอดภัยอาจจะเจอตัวอะไรสักตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ดุร้ายด้วยเดี๋ยวเราชมพร้อมกันนะครับ
โอ้ แต่ว่าของเอยนะคะ อยู่ในบ้านปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าจะพาไปดูคางคกสามขาค่ะ
ครับ
น้องไม่ทำอะไรและที่สำคัญเขาเชื่อกันว่าน้องเอาโชคเอาลาภมาให้ด้วย
สามขาเหรอฮะ
แต่หน้าตาจะเป็นไงจะใช้ชีวิตได้เหรอ
เอารอชมพร้อมกันนะครับข่าวแรกบอกแบบนี้ครับมีเรื่องเตือนภัยมาฝากคุณผู้ชมกันหน่อยครับบอกว่าถ้าอยู่ในบ้านเนี่ยเป็นที่ปลอดภัยเลยนะ
เดี๋ยว ค่ะ มันต้องปลอดภัยสิ
แต่ถ้าบ้านหลังนี้อาจจะไม่ปลอดภัยครับในระหว่างที่เดินขึ้นบันไดบ้านฮะ ไปเจองูเหลือมฮะตัวใหญ่มากแล้วมันก็ชูคอยาวด้วยฮะไปดูเลยครับ นี่แหละครับ
โอ้นี่ไง
เมื่อวานนี้ฮะมีเรื่องชวนระทึกนี่
คือจะขึ้นบันไดด้วยกันเหรอคะโอ้ยดู
โอ้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้มันชูคอยาวมองไกลๆนึกว่าเป็นพวกจ้งอางงูเห่าเหมือนแผ่แม่เบี้ยแบบชันคอขึ้นตั้งแบบนี้นะ
โอ โอ้ดูดิสูงเชีย
อันนี้ไม่ใช่ฮะอันนี้คืองูเหลือมนะฮะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่ากลัวทีเดียวนะครับเมื่อวานนี้ฮะคุณพี่กฤษดาศิลาแรงครับเจอเหตุการณ์นี้ก็รีบวิ่งลงจากบันไดชั้น2ครับแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่นะฮะกู้ภัยสว่างสระบุรีครับบอกว่าให้มาช่วยจับงูเหลือมตัวใหญ่ตัวนี้หน่อยครับที่บ้านเลขที่ 48 หมู่ 7 ถนนเหล็กเลียบคลองชลประทานอำเภอเมืองนะฮะ
โอ
เมื่อ้เจ้าหน้าที่มาถึงครับก็จุดเกิดเหตุนะฮะเป็นอาคาร
ค่ะ
3 ชั้นก็เจอคุณพี่กฤษดาฮะที่เป็นคนแจ้งขอความช่วยเหลือนะฮะแต่คุณพี่นะมาอยู่นอกบ้านนะฮะรออยู่ข้างตึกเนี่ยนะฮะแล้วก็
แหม
รอเจ้าหน้าที่มาก่อนตัวเองก็กลัวเหมือนกันนะฮะโอ้โหเพราะมันชูตัวสูงขนาดนี้นะฮะพอเจ้าหน้าที่มาปุ๊บก็เนี่ยพาเจ้าหน้าที่ไปจับงูเหลือมครับที่มันอยู่ตรงบันไดชั้น2นะฮะเจ้าหน้าที่ก็ขึ้นไปก็พบว่ามันกำลังพยายามเลื้อยหนีไปที่ขอบราวบันไดแล้วมันก็ชูคอขึ้นนะฮะสูงแบบนี้นี่ยาวเป็นเมตรเกือบจะแตะเพดานแล้วนะอีกนิดเดียวนะฮะคาดว่ามันคงจะหาทางหนีฮะน้องเอ๋ยฮะ
ค่ะ ขออยู่นอกบ้านก่อนแล้วกัน ค่ะ
เนื่องจากว่างูเนี่ยมันชูคอไม่ถึงเพดานพอมันจะหาทางไม่เจอมันก็พยายามเลื้อยลงมาหลบซ่อนอยู่ตรงซอกราวบันได
นี่
เจ้าหน้าที่ก็เลยนี่ฮะต้องใช้เหล็กหนีบครับหนีบเข้าไปที่คอของงูนะฮะแต่งูมันก็หลบนะฮะแล้วก็มุดซ่อนตัวไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่จับได้อย่างง่ายดายนี่เข้าไปหลบที่แคบละเมื่อกี้อยู่ที่กว้างนะฮะก็จับยากละ
อันนี้ก็ยากแล้วเนี่ย
อันนี้ก็ยิ่งยากเข้าไปอีกนะฮะก็พยายามเลื้อยหนีนะฮะแล้วก็ต่อสู้ด้วยแล้วก็พยายามนี่ฉกแล้วนี่ฉกแล้วฉกแล้วเนี่ยค่อนข้างดุทีเดียวตัวนี้นะฮะแต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็สามารถจับได้นะครับก็มีการวัดความยาวตัวนี้นะฮะก็อยู่ที่ประมาณสัก2
นี่โอ้ยนี่จะฉกนะ
เมตรเป็นงูเหลือมที่ค่อนข้างดุร้ายทีเดียวนะครับ สอบถามคุณพี่กฤษดาบอกให้ฟังแบบนี้ครับหลังจากที่กินข้าวเย็นเสร็จนะฮะกินเสร็จก็อยากเดินย่อยนิดหนึ่งเดินขึ้นไปข้างบนบันไดฮะจังหวะนั้นแหละฮะไปจ้าเอ๋กับงูเหลือมตัวนี้แหละฮะ
โอ้โห
มันชูคอสูงเกือบเมตรหนึ่งเนี่ยนะฮะโอ้โห
โชคดีนะเห็นก่อนนะ
โชคดีฮะเห็นแบบนี้ปุ๊บรีบวิ่งลงมาบันไดฮะตั้งสติโทรหาพี่กู้ภัยนะครับก็เลยมีการคาดการณ์ว่าเอ๊ะมันมาได้ยังไงอยู่ในบ้านแล้วมันปลอดภัยแบบนี้ คงใส่นะลืมปิดหน้าต่าง
อ๋อมาทางหน้าต่าง
พอมันเลื้อยเข้ามาปุ๊บคงเข้าเนี่ยตรงช่องหน้าต่างเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
โอ้โหช่วงนี้ต้องระวังนะคะ
แล้วที่น่าตกใจนะปกติบางคนเนี่ยเดินขึ้นเนี่ยถ้ามัวแต่เล่นโทรศัพท์เนี่ยนะฮะ
นี่แหละหนึ่งในนั้น
ถ้ามัวแต่เล่นโทรศัพท์ไปเจอแบบนี้นะเผลอโดนงูฉกแน่เลยนะฮะ
อยู่ในบ้านเราก็ต้อง
แล้วก็โดนรัดอย่างแน่นอนนะฮะ
ระมัดระวังแล้วกันนะคะเหตุการณ์นี้จบลงด้วยดีเดี๋ยวเอยพาไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะชาวบ้านเขาไปเจอคางคกสามขาที่สำคัญพอเจอแล้วเนี่ยตั้งชื่อให้เสร็จสรรพเลยนะ
ครับ ครับ
ชื่อว่าเดชไอ้ด้วนโอ้โหแล้วก็บอกว่าเนี่ยน่าจะนำโชคนำลาภมาให้เดี๋ยวเตรียมเลี้ยงดูไว้อย่างดีเลยไปดูพร้อมกันค่ะ
อุ้ย เดี๋ยวนะฮะอันนี้เดี๋ยวอันนี้เตรียมเลี้ยงดูหรือว่าเตรียมชุบแป้งทอดฮะ
นี่แหละค่ะ ทาแป้งให้น้องหน่อยแล้วกันนี่แหละโฉมหน้าน้องเดชไอ้ด้วนของเราเป็นคางคกแปลกนะคะมีเพียงแค่3ขาคือเขาบอกว่ากระโดดเข้ามาในบ้านเลขที่116อยู่ที่อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์คือเจ้าของบ้านกำลังนั่งกินข้าวอยู่น้องก็กระโดดเข้ามา
<laughs> ครับ อุ้ย
แล้วก็ไม่หนีไปไหนด้วยให้จับง่ายๆอาจจะมาขอกินข้าว
สงสัยหิวข้าว <laughs> ครับ
ก็เลยสร้างความแปลกใจนะคะเพราะว่าเมื่อดูใกล้ๆก็จะพบว่าคางคกตัวนี้มี3ขาคือขาหลัง2ขาหน้า1เท่านั้นเจ้าของบ้านก็เลยบอกว่าขอเลี้ยงเอาไว้แล้วกันเชื่อว่าจะนำโชคนำลาภมาให้
ครับ
ก็ไปสอบถามหน่อย เจ้าของบ้านคือคุณวัชพรอายุ 48 ปี แล้วก็เพื่อนบ้านที่คุณผู้ชมเห็นคือเขากำลังจัดพิธีขอหวยคังคกสามขาตัวนี้ ชาวบ้านตั้งชื่อกันนะคะว่าเดชไอ้ด้วน แล้วก็มีการโรยแป้งฝุ่นใส่ท้องคังคกลูบเบาๆ ขอโชคขอลาภนะ ไม่ได้ไปชุบแป้งทอดอย่างที่พี่แบงค์บอก
อ๋อ ก็นึกว่าจะเตรียมชุบแป้งทอด
นี่ขอโชคขอลาภให้น้องหน่อย
ครับอันนี้คือเดี๋ยวชุบทาแป้งปุ๊บนี่ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมฮะ
สอบ อาจจะสำลักแป้งนิดนึง น้องตัวเล็กทาแป้งลงมาเยอะหน่อย เพื่อนบ้านคุณสมภาเล่าให้ฟังว่าเธอเนี่ยเคยขอโชคจากคางคกมาแล้ว
ครับ
แล้วก็เคยถูกแล้วด้วย แต่ตอนนั้นเนี่ยที่เธอไปเจอคือคางคกตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย วันนี้ตัวเล็กหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะ
อืม
มาทำพิธีขออีกครั้ง เพราะว่าเป็นคางคกสามขาก็เชื่อว่าค่ะไปทำให้เกิดประโยชน์ที่สำคัญอาจจะสร้างรายได้ให้กับเราได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักนะคะ
ในช่วงโควิดนะครับ
กันที่สุวรรณลักษณ์รีสอร์ทค่ะ
เราไม่สามารถออกจาก
อยู่ที่จังหวัดตราดไปพบกับคุณสุวรรณและก็คุณสวลักษณ์
นะเคหสถานไปที่อื่นได้นาน
สองสามีภรรยาข้าราชการครูเกษียณทั้งคู่ค่ะ
เราก็แก้เบื่อ นะครับวันนี้เราจะเอา
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นำวัสดุเหลือใช้อย่างขวดน้ำพลาสติกนะมาประดิษฐ์เป็นรูปร่างต่างๆ
สิ่ง นะ พูดง่ายก็คือขยะเหลือใช้แล้ว โดยเฉพาะฝาขวด
เพื่อตกแต่งในรีสอร์ท
เอามาทำเป็นผลิต
ใครเห็นต้องทึ่งค่ะ ส่วนผลงานชิ้นล่าสุดเนี่ยแหละค่ะ ประดิษฐ์โคมไฟหลากสี รวมไปถึงถังขยะ ซึ่งทั้งหมดทำมาจากฝาขวดน้ำพลาสติกเลยโดยคุณสุวรรณเจ้าของรีสอร์ทก็เล่าให้ฟังนะคะว่าหลังจากเจอโควิด -19 โอ้โหถังขยะ อันนี้โคมไฟ
ครับ
ก็ทำให้รีสอร์ทไม่มีนักท่องเที่ยว อยู่ว่างๆก็เลยนำขยะเหลือใช้เนี่ยมาประดิษฐ์โคมไฟถังขยะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยก็พอมีความรู้อยู่บ้าง บวกกับรีสอร์ทก็เป็นศูนย์การเรียนรู้วิสาหกิจชุมชนอยู่แล้ว
นี่เป็นปัญหาในเรื่องของการทำนะครับฝาขวดแต่ละยี่ห้อ
โดยส่วนการประดิษฐ์โคมไฟและถังขยะสำคัญที่สุดคือต้องแยกฝา
รวบเข้ามานะครับ มีฝาก็ข้ามมาก็คือค่อยๆรวบ
เพราะว่าแต่ละยี่ห้อก็ขนาดไม่เหมือนกัน โคมไฟใช้ 300 กว่าฝา ถังขยะใช้ 500 กว่าฝาค่ะและนอกจากนี้นะวิสาหกิจชุมชนก็ยังทำผ้ามัดย้อมทั้งหมวกเสื้อกางเกงชาวเลสนใจติดต่อไปได้นะคะ สุวรรณลักษณ์รีสอร์ทจังหวัดตราดหรือว่าโทรสอบถาม 086-386-2948 ค่ะ
โอ้โห
สวยงามเนาะโอ
สวยเนาะผ้ามัดย้อมแบบนี้นะครับใส่แล้วก็สบายนะฮะไปอุดหนุนกันได้นะครับอ่ะพักกันสักครู่ฮะเดี๋ยวช่วงหน้าครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมฮะ
้ ใช่แล้ว
ไปชิมนะฮะเมนูคาวหวานกันหน่อยแต่ทำมาจากเมลอนฮะ
อ๋ อ อุ๊ยตายแล้ว
เมลอนนี่นะฮะทำได้สารพัดเมนูนะฮะอ่ะเดี๋ยวรอชมพร้อมกันในช่วงหน้าครับ
ค่ะ วันนี้ 1 เมษายนแล้วเข้าเดือน 4 แล้วใครปีชงยังไม่ได้ไปแก้สักทีหรือว่าใครรู้สึกว่าดวงไม่ค่อยดีอยากจะทำพิธีต่อชะตาซะหน่อยเดี๋ยวเอ่ยพาไปที่วัดนี้เขาบอกว่าเป็นวัดแรกในประเทศไทยที่มีการทำพิธีนี้ค่ะ
ฮะ โอ้โห ครับ
พาคุณผู้ชมไปที่วัดเถนพลายอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะเนี่ยแหละประชาชนจากทั่วทุกสารทิศเลยก็ต่างเดินทางมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อโต
ครับ
พระพุทธรูปปูนปั้นศักดิ์สิทธิ์อายุ 400 ปีค่ะซึ่งหลังจากกราบไหว้ขอพรเสร็จแล้วไม่พลาดเลยไฮไลท์ของวัดนี้ ก็คือการนอนลง8สีเนี่ยแหละ8สีก็คือสีประจำวันเกิด7วันส่วนอีก1วันสำหรับคนสูงอายุอาจจะจำวันเกิดไม่ได้
โอ้โฮ Colorful จริงๆนะ
ถ้าใครจำวันเกิดไม่ได้นอนลงสีขาวไปค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เป็นการต่อชะตาตัดกรรมสะเดาะเคราะห์รวมไปถึงแก้ปีชงด้วยโดยพระสงฆ์ก็จะสวดบางสกุลตายบางสกุลเป็นเปรียบเสมือนการตายแล้วเกิดใหม่เหมือนได้มีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเก่าเนี่ยแหละ
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
ซึ่งหลังจากนอนในโลงสีตามสีวันเกิดแล้วก็จะมีพิธีถวายสังฆทานให้กับพระสงฆ์โดยพระสงฆ์ก็จะพรมน้ำพระพุทธมนต์เจริญภาวนาเพื่อความเป็นสิริมงคลและนอกจากนี้ภายในวัดเถนพลายก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหลายอย่างเช่นมีดยักษ์น้ำหนักกว่า
โอ้โฮ
1,000 กิโลกรัมเขาบอกว่าการลอดมีดยักษ์ก็เป็นการตัดกรรมด้วยทั้งที่ตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดีนะคะแล้วก็ปิดท้ายด้วยการกราบไหว้พระราหูเทพเจ้าแห่งโชคลาภและความร่ำรวย
โอ้โฮ ครับ ครับ
ว่ากันว่าใครมาขออะไรก็มักสมหวังไปสุดท้ายนี้ใครสุดสัปดาห์นี้ยังไม่รู้ไปไหนไปก็ได้นะวัดเถนพายค่ะ
โอ้โฮ
จริงๆนอนลงแบบสีมันก็ทำให้เราแบบคลายความกลัวนะสีมันสดใสอะไรแบบนี้
เออเพราะปกติเราจะเห็นเป็นโลงทองโลงไม้มันดูความขึงขังความน่ากลัวพอเห็นโลงสีแบบนี้ก็อยากไปสะเดาะเคราะห์นะครับ
อันนี้มันก็อาจจะกลัว ใช่ วันนี้1 เมษายนแล้วเข้าเดือน4แล้วใครปีชง
ครับ
ยังไม่ได้ไปแก้สักทีหรือว่าใครรู้สึกว่าดวงไม่ค่อยดีอยากจะทำพิธีต่อชะตาซะหน่อยเดี๋ยวเอ่ยพาไปที่วัดนี้เขาบอกว่าเป็นวัดแรกในประเทศไทยที่มีการทำพิธีนี้ค่ะ
โอ้โฮ ครับ
พาคุณผู้ชมไปที่วัดเถนพลายอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะเนี่ยแหละประชาชนจากทั่วทุกสารทิศเลยก็ต่างเดินทางมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อโต
ครับ
พระพุทธรูปปูนปั้นศักดิ์สิทธิ์อายุ 400 ปีค่ะซึ่งหลังจากกราบไหว้ขอพรเสร็จแล้วไม่พลาดเลยไฮไลท์ของวัดนี้ก็คือการนอนลง8สีเนี่ยแหละ8สีก็คือสีประจำวันเกิด7วันส่วนอีก1วันสำหรับคนสูงอายุอาจจะจำวันเกิดไม่ได้
โอ้โฮ Colorful จริงๆนะ
ถ้าใครจำวันเกิดไม่ได้นอนลงสีขาวไปค่ะแล้วก็เป็นการต่อชะตาตัดกรรมสะเดาะเคราะห์รวมไปถึงแก้ปีชงด้วยโดยพระสงฆ์ก็จะสวดบางสกุลตายบางสกุลเป็นเปรียบเสมือนการตายแล้วเกิดใหม่เหมือนได้มีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเก่าเนี่ยแหละ
อ๋อ ครับ ครับ อ๋อ ครับ
ซึ่งหลังจากนอนในโลงสีตามสีวันเกิดแล้วก็จะมีพิธีถวายสังฆทานให้กับพระสงฆ์โดยพระสงฆ์ก็จะพรมน้ำพระพุทธมนต์เจริญภาวนาเพื่อความเป็นสิริมงคลและนอกจากนี้ภายในวัดเถนพลายก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหลายอย่างเช่นมีดยักษ์น้ำหนักกว่า
โอ้โฮ
1,000 กิโลกรัม
ขอขอบคุณ True 5G ใครๆก็ใช้ True เพราะชีวิตอัจฉริยะที่เร็วแรงกว่า และสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า
เราเคยนำเสนอฮะเรื่องฟาร์มเมลอนที่สลักชื่อเนี่ยนะฮะมอบให้เป็นขอ่งขวัญเป็น signature แบบรักน้องเอ๋ยก็สักเป็นรูปหัวใจรักน้องเอ๋ยเนี่ยส่งไปให้น้องเอ๋ยแต่ในครั้งนี้นะฮะ
อ๋อ ใช โอ้โห ได้หมดอันนี้จำได้จำได้ ยังไงคะ
เมลอนนะฮะไม่มาสลักชื่อเลยนะเอามาทำเป็นอาหารคาวหวานนะจะได้เมนูอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันเลยครับ
อ้าว
นี่แหละครับพาคุณผู้ชมมาไปที่บ้านไร่ครูตุ๊กครับในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกครับที่ไร่แห่งนี้ครับปลูกเมลอนแบบปลอดสารพิษครับแถมในช่วงนี้เมลอนพันธุ์
คิโมจิ
คิโมจิเนื้อสีเขียวนะฮะกำลังถึงช่วงเวลาตัดขายส่งให้กับลูกค้า
โอ้โห
ที่มีการจองเอาไว้นะฮะ
ลูกใหญ่ๆ
ลูกใหญ่ๆแบบนี้ก็อยู่ที่กิโลกรัมละ100 บาทเท่านั้นนะราคานี้ถือว่าถูกนะเป็นราคาโปรช่วงโควิด -19 นะฮะเขาบอกแบบนี้ครับนอกเหนือจากเมลอนที่เก็บขายได้แล้วนะครับยังมีลูกเมลอนบางส่วนครับที่ต้องตัดทิ้งครับทางฟาร์มก็เลยนำเมลอนมาผสมผสานเป็นเมนูอาหารครับอย่างเช่นแกงเหลืองกุ้งสดสุด้เข้มข้นนี่
ค่ะ โอ ยนี่
ตัดลงไปใส่ลงไปแบบนี้เพิ่มเติมด้วยเมลอนกรอบๆนะฮะหรือว่าบางคนชอบสายยำยำเมลอนก็มีฮะนี่สายยำนี่คลุกเคล้าให้ได้ที่นะครับรสชาติความหอมหวานของเมลอนมันตัดกับความเผ็ดและความเปรี้ยวนะฮะอร่อยตามแบบฉบับของส้มตำผลไม้นะฮะใครได้ลองทาน
ค่ะ ยำก็มี ค่ะ
น้ำลายไหลเลยฮะเห็นจาน้นี้นะฮะอยากกินเหลือเกินนะฮะ
โอ ค่ะ
เราก็เลยไปสอบถามครับคุณรัตยาบางรักขิดครับเป็นเจ้าของไร่ครูตุ๊กนะครับก็บอกทีมข่าวแบบนี้ว่าช่วงสถานการณ์โควิด -19 ครับเราไม่สามารถเปิดสวนให้ลูกค้าเนี่ย
เป็นพันธุ์ของญี่ปุ่นนะคะชื่อคิโมจิ เป็นพันธุ์ที่ รสชาติหวานหอมแล้วก็
มาเที่ยวได้เหมือนเมื่อก่อนนะฮะบวกกับเป็นช่วงที่มีเมลอนที่ความหวานไม่ได้มาตรฐานออกมาเยอะทางฟาร์มก็เลยลองนำเมลอนเนี่ยไปปรุงเป็นเมนูอาหารครับซึ่งตามปกติเนี่ยหากไม่เจอโควิดนะเมื่อมีเมลอนไม่ได้คุณภาพจำนวนมากเนี่ยตนก็จะขายให้ลูกค้านะฮะให้รับประทานที่สวนนะฮะก็ราคาจะถูกกว่าที่ผ่านมานะครับแต่ในปีนี้ไม่สามารถเปิดขายเหมือนเมื่อก่อนได้
อืม ค่ะ
เลยเปิดให้สั่งจองทางช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะครับนอกจากเมนูแกงเหลืองกุ้งสดและยำเมลอนแล้วนะฮะที่ให้คุณผู้ชมเห็นแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็จะเตรียมมีเมนูใหม่นะให้เลือกชิมกันนะครับแต่ขออุบไว้ก่อน
อืม อ่ะ
ใครสนใจติดต่อไปได้ที่บ้านไร่ครูตุ๊กฮะ089704 นะฮะ เดี๋ยวติดต่อไปทีแล้วกันนะครับเบอร์ไม่ครบนะฮะเดี๋ยวเราแจ้งให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ
นี่ไง 9402
9402 นะครับ
ติดต่อได้เลยนะคะ โหเมลอนหวานๆน่าจะเข้ากับแกงส้มเนาะ
ครับ
อ่ะส่วนคืนนี้ค่ะสายซีรีส์ห้ามพลาดเลยนะคะกับซีรีส์ I Need Romance ค่ะรักใช่ไหมที่หัวใจต้องการตอนนี้เดินทางมาถึง EP 8 แล้ว
สรุปว่าเธอเกลียดฉันเพราะว่าฉันเด่นกว่าเธอ
เมื่อการยังเข้าใจผิดคิดว่าคิสหรือว่าน้ำหวานเนี่ยใจง่ายแล้วก็ชอบหลอกผู้ชาย
เปล่า ฉันเกลียดเธอ เพราะเธอทำกับฉันทั้งที่ฉันคิดว่าเธอคือเพื่อน
ทำให้ครั้งนี้การบอกเลิกคิสก่อนที่คิสจะเห็นการมากับน้าใจหรือว่าน้องแพนเค้กของเรา
เราสองคน
ครับ
ที่โรงละครส่วนการเองก็ดันสารภาพว่าอยากให้คิสมาเห็นว่ามากับน้าใจโอ้โหเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนะคะติดตามได้เลยค่ะทุกวันจันทร์และอังคารเวลา 2 ทุ่มทาง True Asian Series HD ช่อง
สรุปว่าเธอเกลียดฉันเพราะว่าฉันเด่นกว่าเธอเปล่า
120 แล้วก็ 239 หรือว่าทางแอป True ID บนแพ็กเกจ True ID Plus ค่ะเวลา 21:30 น.
ฉันเกลียดเธอ เพราะเธอทำกับฉันทั้งที่ฉันคิดว่าเธอคือ
ค่ะ
ส่วนลุยกอง
เพื่อน
เราสองคน
ข่าวฮะน้องลูกปัดจะพาไปบุกถ้
โอ้โห
ลงมาจากด้านนี้เลยเหรอ
ำแต่ละที่นะฮะเขาบอกว่ามันมีเรื่องราว
สมัยก่อนเป็นเรื่องที่ยาก
เข้าถ้ำ
ลี้ลับ มีความอาถรรพ์นะฮะจะน่ากลัวขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวรอชมพร้อมกันกับน้องลูกปัดนะครับ
ซึ่งในเนี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นธรรมชาติ
ค่ะ
ธรรมชาติเลย
ส่วนวันนี้ฮะหมดเวลาแล้วนะครับสำหรับข่าวติดปากผมน้องเอ๋ยและทีมงานต้องลาไปก่อนนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงบุญรักษาพระคุ้มครองทุกท่านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ